รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอสท on TV ค่ะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ นันจะพาคุณผู้ชมมาตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพสายสัตว์ป่า หม่อมหลวงปริญญากรวรวรรณค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ ครั้งนี้ค่ะ พี่เชนจะพาเรากลับมายังประตูสู่จุดเริ่มต้นในการทำงานสายสัตว์ป่า และด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมมายาวนานกว่า 30 ปีค่ะทำให้วันนี้ค่ะ พี่เชนจะมีเรื่องเล่าดีๆ มาสู่แฟนๆ อสทกัน ส่วนเรื่องราวนั้นจะน่าสนใจแค่ไหน ติดตามรับชมไปพร้อมๆกันค่ะ นักเดินทางยุคใหม่เนี่ย เห็นอย่างนั้นก็ต้องมีท้อบ้างแล้วล่ะค่ะพี่เชน
ผมไม่คิดว่าเขาจะท้อนะเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันสูงขนาดนี้ เราจะต้องไปข้ามมันไปให้ได้มัน
ค่ะ
คือการมองภูเขาเขาอาจจะมองอีกแบบหนึ่งมองคิดว่ามันต้องข้ามไปให้ได้
ค่ะ บางคนเขาอาจจะเห็นอุปสรรคเป็นแรงฮึดขึ้นมา
ใช่ซึ่งก็ไม่ผิดอะไรแล้วแต่คนจะจัดการกับตัวเองยังไงเพื่อไม่ให้รู้สึกมันท้อมาก
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนเพื่อนคนมูเซอร์ผมบอกว่า ไม่ต้องไปมองข้างบนมันหรอกก้มหน้ามองเดินไปเรื่อย
ค่ะ
ค่อยๆเดินไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะถึงเองแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดคือภูเขาเขาอยู่อย่างนี้มานานนับล้านปีแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อมากั้นเรา เราเองต่างหากที่มาเพื่อพบกับ
อืม
เขาอาจจะทดสอบเราแค่นั้นเอง ว่าเราจะผ่านไปได้ไหม แค่ด่านเล็กๆ
ในครั้งแรกค่ะที่พี่เชนเลือกที่จะทำงานเป็นช่างภาพสายสัตว์ป่าเนี่ยทำไมพี่เชนถึงเลือกมาอยู่ที่ม่อนจองอะคะ
ที่นี่มันมีความพิเศษคือมันมีกวางผาอยู่กวางผาเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์
ค่ะ
อย่างยิ่ง ในยุคนั้นเราไม่รู้จักมันด้วยซ้ำเราคิดว่ามันมีอยู่ที่นี่แห่งเดียวไม่ขีดตัว จริงๆกวางผาเขาก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเปลี่ยนไปแต่ผมเองที่เริ่มเปลี่ยนเริ่มรู้สึกว่า ยิ่งเกิดความนับถือมากยิ่งขึ้น จากเริ่มแรก อยากแค่เห็นเขาอยากแค่ถ่ายรูปเขาอยาก ได้ชื่อว่าเป็นคนที่ได้ถ่ายรูปกวางผา
อืมค่ะ
ก่อนซึ่งก่อนหน้านั้นมันยังไม่มีรูปดีๆของกวางผาอยากทำเรื่องของกวางผาอยากนำเสนอเรื่องราวของกวางผาให้โลกนี้ได้รู้ไปทั่วโลก
ค่ะ อืม
ความรู้สึกมันเป็นแบบนั้น
ความรู้สึกหลังเลนครั้งแรกอะค่ะที่เราเห็นกวางผาจนณปัจจุบันนี้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมคะ
คือเริ่มแรกก็รู้สึกว่าแค่ได้เป็นคนที่ถ่ายรูปกวางผาให้คนรู้จักว่า ผม กวางผา ไม่รู้จักเท่าไหร่ก็ได้แต่รู้จักผมน่าจะดีคือมีความรู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
รู้สึกอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นที่รู้จักในฐานะของช่างภาพสัตว์ป่าที่ได้ถ่ายกวางผา
ค่ะ
จนกระทั่งถึงต่อมาก็รู้สึกว่าไอ้นั่นมันเรื่องไร้สาระมากไอ้สิ่งที่เราควรจะสื่อออกไปคือความเป็นอยู่ของกวางผาต่างหากความยิ่งใหญ่ของเขาคือเขาผ่านกาลเวลาที่ความเปลี่ยนแปลงของโลก มานาน
ค่ะ
แล้วยังใช้ชีวิตอยู่ได้แบบนี้เขาเอาตัวรอดมันได้ยังไงมันเกิดความนับถือ
เราจะเห็นผลงานของพี่เชนนะคะจากภาพนิ่งแล้วก็บทความซะส่วนใหญ่พอมาถึงตอนนี้แล้วพี่เชนอยากเปลี่ยนไปทำงานวิดีโอบ้างไหมคะ
ความตั้งใจในการทำงานวิดีโอจริงๆเนี่ยมันเพื่อสื่อ ให้มันเข้ากับในการปรับตัว
ค่ะ
คือคอนเทนต์ให้เปลี่ยนแพลตฟอร์มเท่านั้นเองแต่ด้วยความที่ผมไม่ได้มีทักษะเรื่องงานถ่ายวิดีโอหรืองานทำสารคดีที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยผมก็ต้องมีทีมพวกน้องๆมาช่วยกัน เพื่อมันจะได้สื่อสารให้เข้ากับ ความต้องการของคนสมัยนี้ซึ่งชอบดูอะไรแบบนี้มากกว่า จริงๆ เจตนาของมันก็คือการสื่อสิ่งที่เราอยากจะบอกให้ถึงคน เราก็ต้องปรับตัวให้เข้า
อืมถือว่าเป็นการปรับตัวเยอะมากไหมคะพี่เชน
เครื่องมือ ก็ เรารู้จักใช้เครื่องมือที่มันเข้ากับสิ่งที่เราอยากจะสื่อมากกว่าหรือถ้าเราอยากจะบอกคนที่เขา เหมือนกับควรจะต้องให้เขาตรงกับสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า ตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยผมจะต้องตื่นเพื่อจะไปเฝ้าตามชะง่อนหินเนี่ย เพราะว่ากวางผาเนี่ยตอนเช้ามันจะมาอยู่ตามชะง่อนหินฝั่งเนี่ยเพื่อรอตากแดดอุ่นๆจากนั้นมันจะค่อยไต่ลงไปเรื่อยๆ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือต้องมาเฝ้ารอตามจุดที่คาดว่ามันจะมาเห็นไหมฮะพอแสงมันจับที่ยอด ชะง่อนเนี่ยกวางผาก็จะไล่ลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งบ่าย แล้วก็ลงไปหาอาหารกินแล้วก็ขึ้นมาอีก ในตอนค่ำ
เมื่อมันมีการปรับเปลี่ยนของเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นนะคะพี่เชนมันทำให้พี่เชนได้หรือเสียอะไรตรงนี้ไหมคะ
จริงๆมันคือ มันก็ต้องเหนื่อยขึ้นคือแทนที่เราจะได้กลับแคมป์นอนหลังจากมืดแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำงานต่อเพราะกล้องมันยังสามารถทำงานได้ แต่ข้อดีของมันก็คือ เราได้งานที่อย่างที่เราจินตนาการไว้ แต่ข้อเสียในความรู้สึกของผมคือว่า สิ่งที่เราเจอเนี่ยเทคโนโลยีเราก้าวหน้ามากมากยิ่งขึ้นในการทำงานแต่ว่าไอ้สิ่งที่เราจะถ่ายมันน้อยลงเราหายาก แต่อย่างเช่นเราจะหาสัตว์ป่าสักตัวหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไปแล้วมันโดนรบกวนถิ่นอาศัยโดนทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ว่าเราก็รู้จักมันมากขึ้นด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่เสียดายคือมันมีจำนวนลดน้อยลงแล้วเราก็หามันยากมากขึ้น ผมว่าคิดว่าเหมือนกับมันสวนทางกันอะเทคโนโลยีที่สูงขึ้นแต่ไอ้สิ่งที่มันมีกับมันกลับน้อยลง
ตอนนี้ค่ะเราก็เข้ามาถึงจุดที่พี่เชนจะลงพื้นที่ในการทำงานแล้วค่ะทำไมพี่เชนถึงเลือกจุดนี้ในการถ่ายกวางผาคะ
คือ เนี่ยลาดผาที่เราเห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นที่อยู่ของกวางผา วันนี้ยิ่งตอนบ่ายอย่างเงี้ยมันจะอยู่ตามชะง่อนหินเนี่ยฮะ
ค่ะ
เท่าที่เคยเห็นมานะฮะเพราะว่าก่อนที่มันจะลงไปข้างล่างในตอนค่ำ
อืมค่ะ
มันจะอยู่แถบบริเวณเนี้ย
ค่ะ
ตั้งแต่แนวหินที่เป็นชะง่อนต่างๆเนี่ยครับ
อืมเท่ากับว่าพี่เชนต้องลงไปถ่ายจุดข้างล่างเลยเหรอคะ
ผมอาจจะลงไปอีกนิดหนึ่งจากตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เห็นมุมที่ไม่ได้กดจนเกินไป แล้วมันตรงนั้นมันจะ
อืม
หลับตามากกว่า ครับ
อ๋อก็ไม่ได้ง่ายเลย พี่เชนเล่าถึงสภาพพื้นที่ในการทำงานจุดนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ความยากของมันก็คือ นี่ฮะมันจะ เป็นหน้าผาชัน แล้ว
อืม
จริงๆเราอยากได้รูปในมุมที่มันไม่ใช่มุมที่กดลงไปอย่างนี้
ค่ะ
เราก็ต้องหาทำเลที่มันจะ สามารถมองเหมือนขนานหรือมันอยู่ข้างบนเหนือหัวเราด้วยซ้ำไปซึ่ง
อ๋อ อืม
ถ้าเราลงไปมากเกินไปมันก็เป็นการรบกวนมันอาจจะเป็นถิ่นที่มันอยู่หรือเป็นช่องก้อนหินที่มันมาอยู่ก็ได้
ค่ะ
เราไม่ควรทำแบบนั้น
อืม ค่ะข้อปฏิบัติที่ช่างภาพสายธรรมชาติแบบนี้ควรปฏิบัติในการถ่ายคือยังไงบ้าง
สัตว์ป่าต้องมาก่อน ในความหมายคือว่าไม่ใช่เราอยากได้รูปจนกระทั่งไม่ได้ใส่ใจว่ามันจะรู้สึกกับเรายังไง แน่นอน
อืม
มันจะกลัวเราอ่ะมันจะหนีแน่นอนแต่นี่คือแหล่งที่มันอยู่ที่มันหากิน
ค่ะ อืม
เราควรจะรักษาระยะที่พอดีไม่ควรที่จะไปลุกล้ำมันจนเกินไปต้องข่มใจไอ้การอยากได้รูปเราสักหน่อย
อืม ค่ะ
ธรรมชาติเนี่ยเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น เพื่อสิ่งที่ให้ชีวิตเล็กๆอย่างเราเนี่ยเข้าใจว่า มันมีความซับซ้อนมีความยิ่งใหญ่มันมีทุกอย่างอยู่ในธรรมชาติ ขอให้เราในสิ่งชีวิตเล็กๆเนี่ยเปิดใจรับฟัง ผมว่าคนทุกคนเนี่ยที่เดินมาถึงตรงนี้รู้ว่าไอ้ทางเดินเนี่ยมันไม่มีทางลัดไปเพราะทางลัดดีๆไม่มีหรอก มันไม่สูงชันมันก็จะยิ่งรกเพราะฉะนั้นอย่าไปปฏิเสธเส้นทางที่มีคนเดินไปล่วงหน้า เดินตามไปพร้อมกับทำความเข้าใจจะดีกว่า
พี่เชนคะในช่วงหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจแล้วเนี่ยทำไมพี่เชนถึงเลือกที่จะมานั่งมองอยู่ที่กองไฟเนี่ยคะ
คือมันกองไฟเนี่ยมัน สำหรับคนที่อยู่ในแคมป์อยู่ในป่าเนี่ยมันเป็นเหมือน ห้องกินข้าวห้องรับแขกห้องนอนจะผู้ คนมูเซอร์เพื่อนผมเนี่ยที่เขาเป็นคู่หูผมถือว่าเขาเป็นคู่หูคนแรกของผมเนี่ยเขายืนมองตอนที่ผมขนสัมภาระมากมายเลยมีเต็นท์มีถุงนอนมีอะไรสารพัดเนี่ยแล้วเขาก็ถามผมว่าพี่อยากจะมีชีวิตอยู่บนดอยได้ไหมถ้าไม่มีไอ้ของพวกนี้ผมก็ดูให้มันสบประมาทนี่หว่า <laughs> ก็เลยไม่เอาอะไรมามากมายเอาแค่ผ้าห่มแล้วก็ไม่เอาเต็นท์ไม่เอาอะไรมาเลยแต่ปูเขานอนข้างกองไฟเนี่ยปูผ้ายางนอนแล้วเขาก็นอนผมก็นอนกับเขาอย่างนี้ด้วย นอนข้างกองไฟเพื่อจริงๆก็เพื่อจะบอกพี่ปูว่า ได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยทำได้แบบเนี้ย ผมก็เลยถือว่าเขาไม่มันไม่ใช่แค่คู่หูคนแรกของผมแต่เขาเป็นเพื่อนเป็น ครูเป็นทุกอย่าง
คืนนี้ก็เหมือนได้ฟังเรื่องราวดีๆแล้วก็ย้อนไปสู่อดีตของพี่เชนด้วยเดี๋ยวคืนนี้เราลาไปรอบกองไฟนี้แหละค่ะเดี๋ยวหนูก็ต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะพี่เชนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ได้ครับ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรสครบทุกเรื่องคู่มือนักเดินทาง อ่านอสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
จุดเริ่มต้นของการเป็นนักเขียนของพี่เชนนี่คือมาจากไหนคะ
คือย้อนกลับไปนิดนึงผมเริ่มต้นจากการที่ผมดูนก พอดูไปสักระยะหนึ่งอ่ะผมก็เริ่มรู้สึกว่านกมันไม่ใช่แค่ อะไรสักอย่างหนึ่งที่สีสวยๆที่บินไปบินมาไม่ปีก ผมรู้สึกว่ามันมีหน้าที่ทำงานในธรรมชาติก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้
อืม
ไปให้คนอื่นได้รู้
ค่ะ
ก็เลยส่งเรื่องการดูนกเนี่ยไปที่หนังสือแคมปิ้งท่องเที่ยวอันนั้นเป็นจุดเริ่มเลย
อืม ค่ะ
มันก็30กว่าปีที่แล้วแล้วหลังจากนั้น ก็มีเพื่อน คือคุณสุรจิตจามอนมานคุณดวงดาวสุวรรณรังสีที่อยู่ในอสทซึ่งเป็นหนังสือสารคดีเชิงท่องเที่ยวที่เป็นหมายเลขหนึ่งของประเทศเพราะว่าเขาเห็นผมดูนกก็อยากจะให้ชวนจะไปเขียนเรื่องนก
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการเปิด โลกการทำงานสารคดีเชิงท่องเที่ยวของผม
อืม
จนกระทั่งมาถึงวันนี้ผม
ค่ะ
จริงๆขอถือโอกาสขอบคุณอสท ว่าถ้าผมไม่มีอสทไม่ได้เริ่มจากอสทในวันนั้นผมคิดว่าหลายๆคนที่เป็นเพื่อนผมเนี่ย ทุกคนก็มีจุดเริ่มต้นที่นี่ถ้าไม่มีโอกาสในวันนั้นเนี่ยผมว่าคงจะเดินไม่ถึงมาวันนี้
ในช่วง On the Road ค่ะคุณผู้ชมคะนันจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้ามาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไตลื้อแบบดั้งเดิมกัน ซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็อยู่ที่บ้านเมืองลวงเหนือแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณแม่เนี่ยรอต้อนรับเราอยู่ข้างในแล้ว ไปหาคุณแม่กันค่ะ
กินหวาน กินหวาน
หลังจากที่เราผ่านพิธีรับต้อนย้อนวิถีมาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาพูดคุยกับคุณแม่ค่ะ ซึ่งตอนนี้นันอยู่กับคุณแม่ปุกนะคะ คุณแม่สวัสดีค่ะ
อยู่ดีกินหวานเจ้า
อยู่ดีกินหวานเป็น
เป็นคำทักทายของคนไตลื้อค่ะ
ค่ะ เพื่อแสดงว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่หมู่บ้านไตลื้อแล้วค่ะ คุณแม่คะเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านไตลื้อที่นี่ให้ฟังหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะ
อ๋อค่ะ ปัจจุบันนี้พวกเราก็ทำการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนื่องจากพวกเรามีความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมไตลื้อ ก็จึงอยากเผยแพร่โดยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือในการเผยแพร่วัฒนธรรมของเราค่ะ
จะให้คุณแม่นะคะพาทัวร์ในหมู่บ้านหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะที่นี่
ค่ะ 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 ไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะคุณแม่
ค่ะ พอขึ้นเรือนมานะคะ อันนี้เป็นเรือนไตลื้อค่ะ ยายก็จะผูกข้อมือรับขวัญนะคะ
ลูกหลานมาบ้านมาจองแม่มันเมื่อขอเอาขวัญนอสปีติโยวสันตุสปะโลโกมาเต
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรือนนอนนะคะของคนไตลื้อค่ะ ซึ่งคนไตลื้อจะมีห้องนอนเพียงห้องเดียว แล้วก็นอนรวมกันหมดนะคะ และด้วยการที่นอนรวมกันหมดค่ะ เราก็จึงต้องนอนในมุ้งสีดำเพื่ออำพรางแสง พรางแสงไม่ให้เห็นคนข้างในนะคะ ค่ะ จากเรือนนอนนะคะ ก็จะเป็นเรือนไฟค่ะ ในเรือนไฟนี้นะคะ ก็จะสื่อถึงวิถีชีวิตนะคะ ที่ลูกผู้หญิงนะคะ เป็นลูกผู้หญิงก็ต้องตื่นเช้านึ่งข้าวเป่าไฟค่ะ
เข้ามาในชุมชนไตลื้อแล้วนะคะคุณผู้ชมคะพลาดไม่ได้เลยค่ะที่จะมาชิมผัดไทยไตลื้อซึ่งความพิเศษของเขาค่ะจะอยู่ที่เส้นค่ะเราใช้เส้นที่มาจากถั่วเขียวใช่ไหมคะตอนนี้ค่ะพี่สร้อยกำลังจะ ปรุงแต่งผัดไทยไตลื้อให้เราแล้วแหละแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้ค่ะเราก็ลงมาอีกหนึ่งฐานการเรียนรู้นะคะซึ่งก็คือฐานนี้ชื่อว่าเฮือนลือสื่อวิถีนั่นเอง
ค่ะ
ฐานนี้บอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับไตลือบ้างคะแม่
อ๋อค่ะ เป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไตลื้อนะคะ ก็คือไปเก็บดอกฝ้ายมาอีดฝ้าย เอาเมล็ดออก แล้วก็เอามาปั่นนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็นั่งทอผ้าค่ะ ทอผ้าอยู่กับบ้านค่ะ
อืม
นักท่องเที่ยวก็จะได้ทำทุกขั้นตอนกระบวนการหมดค่ะ
เอกลักษณ์ของลายทอผ้าที่นี่เป็นยังไงบ้างคะแม่
อ๋อค่ะ เป็นผ้าซิ่นตาหมาควายหลวงนะคะ
ค่ะ
คำว่าตานี้ก็คือ เป็นเส้นเป็นเส้นนะคะค่ะ
อืม
ของช่วงผ้าทอลายเนี่ยค่ะ
ค่ะ การเข้ามาท่องเที่ยวในชุมชนไตลื้อในครั้งนี้นะคะ นอกจากเราเนี่ยจะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไตลื้อแล้ว แต่อีกสิ่งหนึ่งที่คิดว่าดีมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือความภาคภูมิใจในความเป็นชาติพันธุ์ของตนเอง และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะ อยากจะมาท่องเที่ยวตามรอยแนนแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ การร่วมเดินทางกับพี่เชนในครั้งนี้นะคะ นอกจากเราจะได้สัมผัสกับธรรมชาติที่งดงามแล้ว เรายังจะได้รับรู้ทัศนคติของนักเดินทางที่ถูกธรรมชาติหล่อหลอมมามากกว่าครึ่งชีวิต สิ่งหนึ่งค่ะที่พี่เชนได้บอกกับเราไว้ ก็คือถ้าอยากเป็นนักเดินทางที่ดีค่ะ เราต้องเคารพธรรมชาติ และมองธรรมชาติให้ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเสมอ และนี่ก็นับว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นในเทปนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของอสท on TV ไปแล้วค่ะและสัปดาห์หน้าแนนจะพาคุณผู้ชมไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหน อย่าลืมติดตามรับชมได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรสครบทุกเรื่อง คู่มือนักเดินทาง อ่านอสท.
อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage.